ว่าการละหมาดที่มัสยิดมีกุโบรอยู่ ข้างหน้ามัสยิดผมอ่านตามคำถามเลยนะฮะ จะละหมาดได้หรือไม่ จะได้ผลบุญหรือไม่เพราะอะไร หรือ ถ้ามีกำแพงกั้นระหว่างกุโบรกับมัสยิดกรณีอย่างนี้ละหมาดได้หรือไม่
อาจารย์อามีนว่าเนี่ย
ครับ ตรงนี้อยากจะให้เข้าใจอย่างนี้ครับ โดยหลักการก่อน มัสยิด ที่มีกุโบรอยู่ในมัสยิดเนี่ย อันนี้ไม่อนุญาตอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตการละหมาดโดยมีกุโบรอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่อนุญาต นี่ประการที่หนึ่งก่อน ทีนี้ไอการที่ มีมัสยิดอยู่ โดยที่สมมุติว่าที่นั่นมีกุโบร แล้วก็มาสร้างมัสยิดบนกุโบรนี้ เพื่อที่จะใช้เป็นที่ละหมาด กรณีอย่างนี้แปลว่ากุโบรนะมาก่อน วิธีการคือต้อง ทุบมัสยิดทิ้งซะเพราะท่านไปปลูกมัสยิดบนพื้นที่ที่เป็นกุโบร ข้อที่หนึ่งข้อที่สองกุโบรมัสยิดมีอยู่แล้ว แล้วไปเอาหลุมไปเอากุโบรใส่โต๊ะครูคนนี้อเลม อยากตายแล้วเราก็มาขุดหลุมอยู่ในสุเหร่าแล้วก็ฝัง กรณีอย่างนี้เนี่ยสุเหร่ามาก่อนใช่ไหม มัสยิดมาก่อนสิ่งที่ต้องปฏิบัติคือต้องขุดเอาศพนี้ไปฝังในกุโบรของมุสลิม เข้าใจนะ ประเด็นว่ากุโบรมีอยู่ก่อนแล้วไปสร้างมัสยิดบนกุโบรแปลว่าอันนี้ทุกกรณีไม่อนุญาตแปลว่ามัสยิดนั้นละหมาดไม่ได้ สองก็คือมัสยิดมีอยู่แล้วแต่ว่าไปขุดหลุมฝังศพคนอยู่ในนั้น อันนี้คือให้ขุดเอาศพออกซะไปฝังในกุโบร์มุสลิมกรณีว่าถ้าคำว่าอยู่ข้างหน้าเนี่ยแปลว่าอยู่ในมัสยิดแต่อยู่ข้างหน้า ละหมาดแล้วกูโบอยู่ข้างหน้านี้อันนี้ก็ตอบหนึ่งในสองข้อที่ผมบอกว่าถ้าเป็นกรณีที่กูโบอยู่ก่อนนี่ก็ทำทุบมัสยิดซะแปลว่าอย่าละหมาดในนั้นหรือถ้าหากว่ากูโบเพิ่งเอามาใส่ศพนั้นเพิ่งเอามาใส่ก็เอาศพออกซะไปฝังที่อื่นมัสยิดยังคงสถานะการเป็นมัสยิดอยู่แต่ถ้าหากว่าไอ้คำว่าอยู่ข้างหน้าแปลว่าอาคารมัสยิดอยู่อย่างเนี้ย แล้วข้างหน้ามันมีกำแพงกั้นแล้วต่อจากไอ้ทิศกิบลาน่ะด้านต่อไปน่ะมันมีกูโบอยู่นอกตัวมัสยิดแต่มันอยู่ด้านหน้าที่เราละหมาดโดยมีกำแพงกั้นมีสัดส่วนอันนี้ไม่เป็นไร อันนี้ไม่เป็นไรการละหมาดในมัสยิดหลังนั้นถือว่าซอถือว่าใช้ได้ แต่การที่บอกว่าอยู่ด้านหน้าข้างหน้าแปลว่าไม่มีอะไรกั้นละหมาดแล้วเชื่อมติดต่อกันเลยอย่างนี้เนี่ยกรณีอย่างนี้ไม่ได้ถามว่าแล้วทำยังไงทำในหนึ่งในสองข้อที่ผมบอกอะไรมันมาก่อน อะไรมันมาก่อนก็แก้ไขไปตามนั้นแต่ถ้าเกิดข้างหน้าแปลว่ามีมัสยิดแล้วกูโบสก็อยู่ด้านหน้ามีกำแพงกั้นมีฝาชัดเจนอยู่คนละส่วนกันเพียงแต่มันอยู่ทิศที่เราหันหน้าไปตอนเรามาเป็นทิศกิบละอันนี้ไม่เป็นไรถือว่ามัสยิดนั้นละหมาดได้ นะ